ได้ข้าวเหนียวแล้วค่ะ นี่ Thank you Mister Parker.
I don't know how to get out of here.
This way here. นี่ค่ะ ได้มาห้ากิโล กลูตินไร้ ดีใจมากๆเลย แต่ได้ข้าวเหนียวมาแล้ว ยังไม่มีหัวนึ่ง ยังไม่มีกระติบข้าวนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เทนก็จะแบบ หาอะไรนึ่งง่ายๆ แล้วก็ใส่จานกินไปก่อน <laughs> ตลกมากเลย นั่นแหละค่ะ จริงๆคือตั้งใจเนี่ยไปแค่สองอย่างนี้ ข้าวเหนียวกับ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำเทน ไม่รู้ว่ามันมันชื่ออะไรนะคะ เนี่ย ก็เลยแบบ น่าจะตัวนี้ น่าจะใช่ตัวก็เลยลองเอาตัวนี้มาใช้ก่อน นี่แหละที่ตั้งใจไปซื้อซีอิ๊วดำกับข้าวเหนียว พอไปเจอ อย่างอื่นก็เอามาด้วย แล้วก็ข้าวตัวนี้นะคะ นี่ กระสอบที่สามแล้วค่ะอันนี้ ปกติข้าวตัวนี้เทียนจะซื้อที่เอ่อ Save on Foods Walmart หรือว่า Costco ก็มีขายนะคะ ปกติเทียนจะซื้อแถวนี้ แต่ว่าที่บ้านอ่ะ มันเหลือไม่เยอะมาก พอไปแล้วก็เลยเอามาด้วยเลย แล้วก็พริกแกงแดงยังไม่มีเนาะ เทียนก็เลยอ่ะหยิบพริกแกงแดงมาด้วย เต้าหู้ค่ะ อันนี้มันจะเป็น อ่า Special Dry Tofu นะคะ เทียนอะตอนแรกคือความที่หยิบไม่ดู หยิบไม่ดูคิดว่าเป็นเต้าหู้ปลา แล้วก็ไม่ดู ดูแค่ตรงนี้คือแบบ คือไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อก็ไม่ได้ดู แล้วก็ ลักษณะแล้วก็สีมันเหมือนเต้าหู้ปลา เทียนก็หยิบมา แล้วก็นี่ อันนี้หยิบเต้าหู้อ่อนมา แต่อันเนี้ยคือคิดว่าเต้าหู้ปลา เอ้ยไม่ใช่ลูกเต้าหู้ปลาไหมที่มันเป็นก้อนสี่เหลี่ยม คล้ายๆลูกชิ้นอะ นั่นแหละหยิบสลับกันมาพอมาถึงบ้านดูอ้าว เป็นไอ้เต้าหู้แบบแข็งแบบเออแบบแบบแข็งมั้งอันเนี้ย dry tofu เอาไว้ผัดไทยแล้วกัน นี่แล้วก็ได้เต้าหู้ไข่มาหลอดนึง จริงๆเต้าหู้ไข่เทนทำเองก็ได้วันก่อนเทนก็ทำแต่อยากลองซื้อมาดู นี่ค่ะหน่อไม้ไปเจอแล้วก็หยิบมา แล้วก็นี่ ปลาผักแป้นใบผักแป้น เอาไว้ผัดไทย แล้วก็ได้มะระมาค่ะ แล้วก็ได้นี่อันตั้งโอ หรือว่าบางคนก็เรียกขึ้นช่ายตั้งโอเนี่ยเนาะแต่ว่า เยอะมากอะคือเขาไม่มีแบ่งเป็นแบบเล็กๆนะคะก็มือแบบไซส์ใหญ่ไปเลย ก็ได้คะน้ามา เป็นถุงใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ราคาดีมากๆแค่สองดอลลาร์กว่าๆแล้วก็เยอะมาก นี่นะคะแล้วก็นี่กวางตุ้งสวยอะ สวยมากสองดอลลาร์กว่าๆเหมือนกันอันนี้ แล้วก็อะไรอีก อันนี้ นี่ผักกาดขาวอันนี้ไม่ถึงดอลลาร์ราคาดีมาก แล้วก็มะละกอนะคะ วันนี้เทนเอาแบบลูกเล็กมา คราวก่อนที่ซื้อซื้อจากร้านฟิลิปปินส์เนาะลูกใหญ่มากเนี่ยลูกใหญ่กว่านี้อีกแล้วกินกว่าจะหมด บางทีแบบกินไม่หมดมันจะเสียของด้วยเนาะแต่เทียน เทียนว่ามันใหญ่เกินไปสำหรับคนเดียวเพราะว่าเทียนไม่ได้กินส้มตำทุกวันเนาะเทียนจะกินส้มตำประมาณแบบ สองสามวันอาทิตย์หนึ่งสองสามวันแล้วก็ไม่กินแล้วก็ค่อยกลับมากินเทียนก็เลยอ่ะลูกเล็ก ลูกเล็กพอแล้วก็ได้พริกสดค่ะมีอยู่บ้างแล้วนะก็เลยซื้อมาแค่นี้ นี่ค่ะที่ตามหา ใบมะกรูด เพราะว่าห้างห้างเอเชียห้างฟิลิปปินส์ที่มันมีของไทยอ่ะมันไม่ใช่ว่าไปแล้วจะมีของตลอดนะคะวันก่อนเทียนไปวันก่อนนู่นไปร้านฟิลิปปินส์ได้มะละกอได้ปลาร้า ได้ตะไคร้มาไม่มีใบมะกรูด หาใบกะเพราก็ไม่มีเนาะ วันนี้ไปที่ ที แอนด์ ที ไปหาใบกะเพราก็ไม่มีอีก ได้มาอันนี้ก็จะแบบเก็บไว้แช่แข็งเพราะว่าเนี่ยเยอะมากกว่าจะใช้หมด นี่ค่ะ มาม่าต้มยำกุ้ง ที่ที่เทียนหยิบมานะคะเพราะว่าราคามันดีมากแค่สองดอลลาร์กว่าถ้าเป็นที่ Save on Food ที่เทียนเคยซื้อนะซื้อบ่อยๆนะมันสี่ดอลลาร์กว่าอันนี้ก็เลยหยิบมาห่อหนึ่งเพราะว่าเทียนมีอยู่บ้างแล้วเนาะ นี่ค่ะ หูหมู พอดีเลยนี่ ยำกับอันนี้ แล้วก็ เอ่ออกไก่ อกไก่ดีเจหยิบมาเพราะว่าเนื้อสัตว์ที่บ้านหมดแล้วจริงๆจะไปซื้อของกันอยู่แล้วก็เลยอ่ะเอามาแค่นี้ก่อนแล้วค่อยไปซื้อของกันที่เอ่อ ที่อื่นที่เราไปซื้อบ่อยๆอะค่ะวันนี้นะคะเทนก็อยากจะมาแชร์ว่า อยู่ที่นี่นะคะก็จะแบบอยากกินอะไรก็ไม่ใช่ง่ายๆเนาะจากจากที่เทียนอยู่อะไป ร้อยร้อยกว่าโลนะร้อยกว่าโลนิดๆมันก็ไกลเนาะใครจะแบบมีมีเวลาได้ไปแบบบ่อยๆเนาะ นั่นแหละแล้วก็ เอามาแชร์เผื่อใครแบบใหม่เหมือนเทียนเนาะอยากว่าจะไปหาอะไรที่ไหนก็เออเนี่ยเขาก็มีและอีกอย่างนะของที่เทียนแบบดูๆว่าของไทยเขามีอะไรบ้างเทียนเห็นมีเป็นใบตองไส้กรอกลูกชิ้นนี่เยอะเลยลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูแล้วก็ขาไก่เครื่องในหมู ตับกระเพาะลำไส้ไอ้ไส้อ่อนไส้อ่อนไส้ลำอะไรเนี่ย เขาก็มีแล้วก็จริงๆเทนว่าจะหยิบสบายนางมาด้วยนะแต่โอ้ไว้โอกาสหน้าแล้วกันวันนี้ไม่ได้หยิบเพราะว่าจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้ออะไรเลยจริงๆคือตั้งใจจะไปซื้อแค่ข้าวเหนียวกับกับซีอิ๊วดำแค่นั้นแต่ได้อย่างอื่นมาก็เลยแบบอ๋อแค่นี้ก่อนแล้ววันนี้แล้วก็อีกอย่างที่แบบคุยเซอร์ไพรส์มากๆเลยเขามีปลานิลปลาทับทิมแบบแบบสดๆในตู้ปลาว่ายไปมา แล้วเห็นว่าโอ้โหมีแบบสดขนาดนี้เลยแล้วก็มีปลาที่ตายแล้วแบบขายปลาที่แช่แข็งขายแล้วของแช่แข็งเยอะมากแล้ว แบบในความรู้สึกอะโอ้ยสะอาดสะอ้านของสดแบบราคาดีแล้วก็พนักงานเขาก็น่ารักนะแบบเออพูดเพราะอะไรเงี้ยน่ารักนั่นแหละค่ะวันนี้เทนก็จะมาแชร์แค่นี้นะคะวันหลังถ้าได้ไปจะถ่ายแบบถ่ายวิดีโอมาให้ดูว่าเขามีอะไรที่แบบเราเรากินกันบ้างแบบเออของไทยๆหรือของที่คล้ายๆที่แบบ เออแบบเรากินกันแล้วก็จริงๆไปมันก็ไม่ใช่ว่าจะมีเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ เหมือนแบบเอาจริงๆเทนว่าจะหยิบถั่วงอกมาด้วยแต่ถั่วงอกแถวนี้ก็มีไงก็เลยไม่ได้หยิบมา นั่นแหละ ก็แบบผักอะไรอย่างเงี้ยราคาดีเผื่อใครแบบสนใจแล้วใหม่เหมือนเทียนอยากไปดูก็ไปดูกันได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ